ดูดวงชาวราศีเมษ ใครอย่าคิดลองดี ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนะครับตำแหน่งเอาคืน โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ไม่ธรรมดาขอทำนายว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไร ครับชิงไหวชิงพริบเอาคืนแข่งแย่งชิงดีแต่ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หมอซันก่อนนะจ๊ะ ครับผมนะครับกดไลค์เลื่อนนิ้วนิดนึงกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอซันไม่เสียตังค์นะจ๊ะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาหมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญปางสะดุ้งมารหรือปางปราบมารเหรียญแก้กรรมแล้วเขาเรียกเหรียญแก้กรรมแต่จริงๆก็คือปางปราบมารปางสะดุ้งมาร นะผมเพื่ออะไรเพื่อให้สิ่งเหล่านั้นนะครับสิ่งที่ไม่ดีอย่าเข้ามา ก้ำกายนะผมพระท่านนะครับด้านซ้ายท่านจะจับที่เขาด้านขวาท่านจะเป็นสมาธินะผมจับลักษณะเหมือนหูอะครับ สิ่งไม่ดีอยากเข้ามาประมาณนี้แต่ว่า ผมแก้กรรมได้ไหมไม่ได้แต่เขาเรียกเหรียญแก้กรรมเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งต่างๆมันเข้ามาไม่ได้เราก็เร่งทำบุญหนีกรรมมาเรื่อยๆเพราะเราไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ผมโชคชะตาของท่านนะครับผมพบติดตัวไว้นะครับผม250บาทส่งฟรีทักไลน์ sunny4289ครับทักไลน์เข้ามานะจ๊ะ นะครับผมดวงชะตาของท่านเปิดรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งอะไรชิงไหวชิงพริบเอาคืนนะครับผมก็เข้ามาสิครับผมกลัวคุณซะที่ไหน นะพูดอย่างนี้ก็ต้องระวังนะ <laughs> อย่าพูดกับภูตผีสางนะครับเรามองไม่เห็นมันนะเสียเปรียบมันนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านพูดกับคนท่านก็จะเป็นศัตรูกับเขาแล้วพร้อมที่จะไฟเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเราคิดในใจ ก็เข้ามาสิครับคุณอย่าทำเราก่อนเราก็ป้องกันมีขอบเขตของเราเราเรียกว่าตกตำแหน่งเอาคืนดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งเอาคืนชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพชรอุบายคนชนะใช้อะไรครับ สมองนะท่านจะใช้แรงไม่ได้นะครับผมไปทำต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแพ้เขานะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาเอาคืนก็ต้องเอาให้ชนะด้วยนะโชคชะตาบุญกุศลวาสนาระวังอะไรครับระวังเรื่องทะเลาะวิวาทฟ้าผ่า The Tower ตูมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นดวงนี้ตกตำแหน่งเอาคืน ครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาชิงไหวชิงพริบนะผมเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนะครับผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาใช่ธรรมดาซะที่ไหนล่ะ นะผมก็เข้ามาสิครับใครอย่าคิดลองดีดวงชะตามันตกตำแหน่งความฮึกเหิมครับถึงใช้คำนี้ถ้าท่านรู้สึกเศร้าสร้อยเหงาโดนใครแกล้ง นะผมแล้วก็เศร้าอย่างนั้นอันนั้นดวงตกนะครับอันนั้นดวงตกนะแต่ว่าคนคนนั้นจะตกหนักกว่าท่านตกหนักกว่าท่านเพราะว่าเขามาทำให้ท่านดวงตก ดวงตกแล้วดวงเขาเป็นยังไงกรรมติดจรวดนะเดี๋ยวนี้เขาเรียก GT นะ GT Turbo นะครับมันกลับอย่างรวดเร็วนะครับกรรมไม่เหมือนสมัยก่อนนะรอชาติหน้าชดใช้กรรมชาตินี้นี่แหละโคตรเร็วมากเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งครอบครัว จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านต้องอยู่ให้เป็นชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายถึงเวลาเอาคืนแล้วนะผมแน่ใจนะอยากมีเรื่องกับเรานะดวงเราแข็งนะดวงเราใหญ่นะณเวลานี้นะครับณเวลานี้นะหมอซันแนะนำให้ท่าน นะคือเหิมเพราะว่าเสริมดวงชะตาเสริมให้ดวงชะตาเปิด นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า จะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเอาท่านลองคิดดูแล้วกันว่าท่านรู้สึกฮึกเหิมมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา ถ้าท่านเป็นเจ้านายเป็นนะผมเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นเด็กคนเนี้ยโอ้ยฮึกเหิมว่ะ เฮ้ยหน่วยก้านดีว่ะ เฮ้ยโอ้โหสติปัญญาเป็นเลิศว่ะ เป็นไงครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสิครับจะรออะไรล่ะครับ นะผมเขาก็ต้องการคนเก่งมาช่วยเหลือนะผู้ใหญ่ก็ต้องการบริวาร เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเด็กน้อยอย่างเราเราก็ต้องเข้าไปทำงานบริษัทใหญ่เข้าไปเป็นนักกุนซือเข้าไปเป็นนะผมนักรบ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีค้าขายนะผมมันต้องเก่งมันต้องเป็นคนมีไฟเพราะฉะนั้นท่านห่อเหี่ยว อาจารย์ผมตกงานอยู่อาจารย์ นะตกกันยาวอะนะผมท่านต้อง เสนอหน้าเข้าไปนะ โชว์ฝีมือให้เขาดูนะผมเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งดึงไม้เท้า นะผมถ้าบอกไม่มีข้าวกินเขากำลังแจกทานกันอยู่นะครับแจกข้าวสารอยู่ท่านวิ่งเลย หมอซันจะบอกเยี่ยมเก่งมากนะครับแล้วหมอซันจะวิ่งแข่งกับท่านด้วย วิ่งไปแย่งข้าวสารเขาถ้าไม่มีนะแต่ถ้ามีอยู่แล้วอย่าไปแย่งนะให้คนอื่นเขาที่เขากำลังไม่มีอยู่เอาผมให้เขาได้ไป แต่ถ้าเราไม่มีเหมือนกันเอ้ยอาจารย์ก็ไม่มีว่ะ <laughs> วิ่งไปพร้อมกันแล้วอาจารย์จะวิ่งแซงคุณให้ดู ใครวิ่งเร็วกว่ากันคนนั้นชนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านต้องฮึกเหิมก่อนฮึกเหิมต้องวิ่งให้เร็วครับผมเพราะฉะนั้นชิงไหวชิงพริบนะครับหลวงพ่อแจกพระ ปุ๊บอาจารย์วิ่งไปคนแรกแล้วแซงริ้วเลย ลูกศิษย์บอกเฮ้ยอาจารย์รอเดียว อาจารย์ไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านต้องไวโลกนี้มันโหดร้าย ครับผมท่านจะชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาวิ่งไปคนแรกแต่ว่าเราไม่ใช่แทรกคิวนะอันนั้นไม่ใช่นิสัยของเรา เราไปตามกฎแบบแผนประเพณีจัสติก ตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณแล้วผมเราตรงไปตรงมานะครับแต่ว่ามันเป็นกฎของเขาเราก็ต้องเร็วกันหน่อยเพราะฉะนั้นเราไม่แพ้ใครนะครับดวงเราเทพเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งตัวท่านท่านต้องเร็วครับถ้าเป็น FC ช่องหมอซันหมอซันบอกเร็วแย่งกับเขาแย่งกับเขา ต้องแย่งให้ไวนะผมท่านจะมานั่งให้เขาไปหน้าให้เขาไปหน้าแล้วท่านก็มานั่งเศร้า โดนกลั่นแกล้งบูลลี่โดนย่ำแย่แล้วก็เสียใจยอมแพ้เขาตลอดยอมไม่ได้ครับ โลกนี้มันโหดร้ายแต่ว่าเราทำตามกฎแบบแผนประเพณีของเราสิ่งต่างๆมีขอบเขตของเราปิดกั้นพุทธสังมิพุทธสังมิพุทธสังมิเกาะเพชรกำแพงแก้วคุ้มครองข้าพเจ้าครับหลวงพ่อชอบนะหลวงพ่อโยมอย่างเงี้ยจัดหนักเลย เขาเรียกว่ามีมานะมีบารมี มีความตั้งใจสูงนั่นเองเพราะฉะนั้นท่านต้องมุ่งมั่นถ้าผมเป็น FC หมอซันท่านต้องฮึกเหิมฟังคลิปหมอซันทุกวันด้วยบางคน ฮึกเหิมก็ไว้อย่าไปกลัวผม High Priestess มันเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างต่อเมื่อท่านฮึกเหิมไหมครับ ไอ้นี่ลูกรักทวยเทพเว้ย ไอ้นี่ลูกรักหลวงพ่อ เพราะอะไรมันเร็วมันเร็วมันวิ่งเร็ว แล้วหลวงพ่อสั่งอะไรมันปุ๊บมันทำเดี๋ยวนั้นเลยวันนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันท่านทำอะไรถ้าหมอซันบอกเฮ้ยทำนี่ท่าน ทำไม่ทำทำไม่ทำโอ้โห ไม่ใช่ลูกรักหมอซันอ่ะ เขาบอกอาจารย์ทำนี่ วิ่งไปเลยแซงคิว <laughs> ไม่ใช่แซงคิววิ่งได้ที่หนึ่ง วิ่งไปแย่งพระ เฮ้ยเอา หลวงพ่อจากพระวิ่งปื๊ดยิ้มเหยียบมาได้แล้วอาจารย์10 ไปเอา10 องค์ บอกมาแบ่งมาแบ่งมาแบ่งนี่คือลูกรักนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านต้องเร็วครับ โลกนี้มันโหดร้ายท่านจะอ่อนแอไม่ได้เพราะนั้นดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง High Priestess หมอซันแนะนำฮึกเหิมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถึงเวลาเอาคืนต้องเอาคืนแต่เอาคืนไม่ใช่ไม่มีเมตตานะเอาคืนด้วยสติปัญญา ดูถูกเหยียดหยามใช่ไหมพรุ่งนี้ขับเฟอร์รารี่มาจอดหน้าบ้านเลย ครับผมดูถูกเหยียดหยามใช่ไหมเพราะฉะนั้นในโชคชะตามันถึงเวลาเอาคืนตกตำแหน่งตัวท่าน ครับท่านไปถอยมาเลย BMW Ferrari Lamborghini Benz รถไฟฟ้ามาจอดหน้าบ้านเลยนะผมเพราะฉะนั้นถึงเวลาเอาคืนในบุญกุศลวาสนาของท่านนั่นเอง แล้วผม The High Priestess ไม่ใช่ The High Priestess High Priestess ตกตำแหน่งผู้มีบุญกุศลวาสนาแปลว่าดวงเนี่ยเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิด เพราะฉะนั้นหมอซันก็จะขอทำนายว่าดวงชะตานี้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์หรือโชคตกตำแหน่งที่ดี นะครับผมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มานะครับซันนี่4289 1คำถามเปิดไพ่ นะครับเปิดไพ่นะครับ1คำถามนะไม่ใช่ไพ่ใบเดียวนะจ๊ะเป็นสูตรของหมอซันประมาณ 10-20 ใบประมาณนี้แหละครับผมแล้วแต่คำถามนะครับผม1คำถามส่งคลิปให้นะครับถ่ายรูป ตอบคำตอบให้นะครับ200 บาทเท่านั้นเองนะครับ1คำถามส่งคลิปให้ครับถ้าไม่มีคำถามดูโดยรวมครับวันเดือนปีเกิดแจ้งวันเดือนปีเกิดนะครับผมบอกดูการงานการเงินความรับ4 นาที ส่งคลิปให้400 บาทนะครับทักไลน์มานะครับซันนี่4289สวัสดีครับ